เทียนพรรษาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี 2568 ค่ะ
ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร อำเภอเมืองลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทาน เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2568 โดยมีพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายโยธินประสงค์ความดี รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลำพูนร่วมพิธี ที่วัดเหล่าปงเสือ อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษาพระราชทาน ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาประจำปี 2568 โดยมีพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ มีพระครูปราโมทพนาไสย เจ้าอาวาสวัดเหล่าปงเสือ คณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเวียงหนองล่อง ผู้บริหารองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน พุทธศาสนิกชน และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธี ที่วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร อำเภอเมืองแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานพิธีถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝน เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และพุทธศาสนิกชนร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และคณะได้เดินทางไปถวายเทียนพรรษา และผ้าอาบน้ำฝนที่วัดพระธาตุช่อแห่พระอารามหลวง ตำบลช่อแห่ อำเภอเมืองจังหวัดแพร่ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมสืบสานประเพณี ที่วัดเจ็ดยอดพระอารามหลวง อำเภอเมืองเชียงราย นายชรินทร์ทองสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีถวายเทียนพรรษา เนื่องในสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ประจำปี 2568 โดยมีพระราชวชิระคมณี เจ้าคณะจังหวัดเชียงรายเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนและประชาชนทั่วไปร่วมพิธี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ได้นำเทียนพรรษาจำนวน 13 ต้น ถวายแด่พระสงฆ์ที่มาจากวัดในพื้นที่รวม 13 แห่ง แบ่งเป็นวัดทั่วไป 10 วัด และวัดที่เป็นพระอารามหลวงอีก 3 แห่ง ที่หอประชุมซอมพออำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ นายปฏิกรเอี่ยมสะอาด นายอำเภอชัยปราการ เปิดโครงการส่งเสริมประเพณีวันเข้าพรรษาประจำปี 2568 เพื่ออนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามเอาไว้ โดยได้จัดกิจกรรมการหล่อเทียนพรรษา แห่เทียนพรรษา ถวายเทียน จตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ผ้าอาบน้ำฝน และรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2568 และเป็นการหลอมรวมพลังสร้างความสามัคคีของประชาชนทุกหมู่บ้าน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ปลูกฝังค่านิยมอันดีงามให้กับเด็กและเยาวชน ที่เทศบาลเมืองดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรกันทวัง นายกเทศมนตรีเมืองดอนแก้ว ร่วมกับสภาวัฒนธรรมตำบลดอนแก้ว จัดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาตำบลดอนแก้ว เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามและส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาประจำปี 2568 โดยมีคณะผู้บริหาร กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เยาวชน รวมถึงพุทธศาสนิกชนชาวตำบลดอนแก้ว ร่วมกันประดิษฐ์รถแห่เทียนพรรษา ร่วมขบวนอย่างวิจิตรตระการตา เพื่อถวายวัดโสภณาราม เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ใช้ประกอบศาสนกิจตลอดช่วงเข้าพรรษา ก่อนจะขับเคลื่อนขบวนต่อไปยังทุกวัดภายในตำบลดอนแก้ว คณะครูและนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดศรีดอนชัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ แห่ขบวนกลองยาวนำขบวนแห่เทียนพรรษาพร้อมผ้าอาบน้ำฝน นำไปถวายแด่พระครูสุวิมลธรรมรักษ์ เจ้าอาวาสวัดลอยเคราะห์ อำเภอเมืองเชียงใหม่ เนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อให้พระสงฆ์ใช้จุดเทียนในการสวดมนต์ทำวัดเช้าและวัดเย็นในช่วงเข้าพรรษาตลอดระยะเวลา 3 เดือน ขณะที่วัดบ้านท่อป่าตันอำเภอเมืองเชียงใหม่ พุทธศาสนิกชนจำนวนมากพากันนำอาหารคาวหวานทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษและบิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วในช่วงเข้าพรรษาและร่วมทำบุญหล่อต้นเทียนพรรษายักษ์ที่ทางวัดให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการเทขี้ผึ้งหล่อต้นเทียนพรรษา
ครับก็อาจจะเริ่ม